ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อ ตอนนี้แคนอยู่ไอคอนสยามนะฮะพอดีมาดู HAVAL H6 HEV อยู่อะครับ เฮ้ย นี่รถเขาดีมากเลยนะ สวยกว้างนั่งสบายมากเลยอะกำลังตัดสินใจอยู่ฮะ จองเลยเหรอ เอ้ย จริงเปล่าเอาไงดีอะ
สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ
สวัสดีครับ
คุณแคนอติรุจหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ยจำได้ฮะ
ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกนะคะ
เฮ้ยว่าไป เออว่าแต่
กำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมล่ะคะว่าคันนี้แตกต่างกับ HAVAL H6 HEV ULTRA ยังไง
ใช่ครับ
ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ ทั้ง 2 คันนี้คือ HAVAL H6 HEV เป็นรถ Hybrid SUV ที่ผลิตภายใต้แนวคิดเพื่อความคุ้มค่าของผู้ใช้งานเป็นหลัก โดยใช้ GWM Lemon Platform ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ผสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า และเพลาขับเคลื่อนแบบ Multi Mode DHT ให้พละกำลังรวมสูงสุด 243 แรงม้า และแรงบิดรวมสูงสุดถึง 530 นิวตันเมตร พร้อมโหมดการขับขี่ 4 โหมดค่ะ เพราะ New HAVAL H6 Pro HEV มาพร้อมแนวคอนเซปต์ New Chapter Begin เป็นจุดเริ่มต้นสู่ความเป็นมืออาชีพ และถ้าคุณแคนมองไปรอบๆของตัวรถจะเห็นได้ถึงความกว้างของตัวรถ
ครับ
ซึ่งตรงนี้จะตอบสนองต่อความต้องการของทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อ
เรามาเริ่มกันที่กระจังหน้า Star Matic ที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยว รับกับไฟหน้า LED Headlamp คุณแคนสามารถใช้ Kick Sensor ได้นะคะ
โอ้ ติดง่ายมากเลย
แต่ Kick Sensor ตัวนี้คุณแคนจะต้องซื้อเพิ่มนะคะ
ตัว Pro เนี่ย มันมีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่ามาดูแตกต่างจากตัว Ultra พอสมควร
ชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุด trim ที่แต่งเพิ่มขึ้นมาให้ดูถึงความเท่ค่ะ สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ เรามาพูดถึงภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ นอกจากความมินิมอลที่ดูกว้างขวางแล้ว ยังมีความล้ำของตัว Electronic Gear Shift แบบหมุน ที่มาพร้อมกับหน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้ว
อืม
ส่วนตัว Ultra ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 12.3 นิ้วค่ะ ซึ่งจะทำให้ทุกการขับขี่รู้สึกปลอดภัยจากมุมกล้อง 360 องศา ส่วนฟังก์ชันการเชื่อมต่อตัวนี้รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay และรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยค่ะ รถของเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ตลอดเวลาทุกขณะการขับขี่เลยค่ะ
โอ้จริงเหรอ นั่นหมายความว่าเราสามารถอัปเดตได้แบบ real time เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้สุดยอดฮะ แล้วเรื่องระบบความปลอดภัยเป็นไงบ้างครับ
ตามมาค่ะ
โอเค
ในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัว HAVAL H6 Pro คันนี้ก็มีไม่น้อยหน้าตัว Ultra เลยนะคะ ทั้งระบบช่วยควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมกับการช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน
โอเคพอแล้วครับ แค่นี้ก็รู้สึกปลอดภัยมากๆแล้ว
HAVAL H6 Ultra HEV ยังมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติให้ด้วย แล้วก็ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติระยะไม่เกิน 50 เมตร และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ น้องอยากจะบอกราคาและโปรโมชั่นค่ะ
โอ้โหอันนี้เรื่องสำคัญมากฮะ รอฟังอยู่เลยครับ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างฮะ
สำหรับ HAVAL H6 Pro HEV ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 48 เดือน เมื่อดาวน์ 25% ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดเป็นระยะเวลา 8 ปี ไม่จำกัดระยะทาง รับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ระยะเวลา 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ฟรี 5 ปี มูลค่า 10,000 บาท ซึ่งทั้งหมดนี้รวมอยู่แล้วในราคา 199,000 บาท และตัว Ultra ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ
คุ้มค่าเน้นการใช้งานเป็นหลักเลยจริงๆนะครับเนี่ยเอาจริงๆนะเลือกยากมากเลยตอนนี้เริ่มเครียดละพี่ถามตรงเลยน้องคิดว่าคันไหนที่จะเหมาะกับคนแบบหล่อๆแบบพี่เนี่ย
เหมาะกับน้อง เอ้ย เหมาะกับน้องทั้งสองคันเลยค่ะ เหมาะและตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คุณแคนทั้งสองรุ่นเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วถ้าเกิดผมอยากจะจองเนี่ยจะ โทษทีนะฮะครับได้ฮะขอโทษทีฮะพอดีลืมไปเลยว่าต้องไปซื้อของนะครับพอดีวันนี้นัดกินข้าวกับครอบครัวไว้เดี๋ยววันไหนถ้าเกิดมีเวลาว่างเดี๋ยวจะเข้าไปจองนะครับ
เออคุณแคนคะ คุณแคนช้อปปิ้งออนไลน์บ่อยไหมคะ
ช็อปบ่อยอยู่นะครับทำไมล่ะครับโอ้โหอย่าบอกนะครับว่า
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับคนที่สนใจแต่ไม่มีเวลาอย่างคุณแคนเนี่ย สามารถเข้าไปจองได้ในแอปพลิเคชัน Lazada
ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเราสามารถจองรถผ่านทางแอปพลิเคชันได้แล้วสมัยนี้เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดระหว่างรถติดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำรายการแล้วกันขอบคุณมากครับ
ยินดีให้บริการเสมอค่ะ แต่น้องไม่แนะนำให้ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแคนสนใจอยากไปทดลองขับ หรือรับโปรโมชั่นสุดพิเศษเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปที่ Partner Store GWM ทุกสาขา รวมถึงในงาน Motor Expo ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 11 ธันวาคม 2566 นี้ได้เลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับเอาไว้เดี๋ยวเจอกันที่งาน Motor Expo นะครับ
แล้วเจอกันนะคะ